สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมของพวกเรานะคะจะมานำเสนอโครงการที่เกี่ยวกับการปรับปรุงประสิทธิภาพของการขายของบริษัทค่ะดิฉันนะคะชื่อนางสาวมารินีนาทประจักษ์ค่ะ
ผมนายภัทรพงศ์ รุ่งเรืองอัฐสกุลครับ
ผมนายอาทิตยธารลอยไสวครับ
ค่ะโครงการดังกล่าวนะคะสามารถหาระดับ reorder point แล้วก็จำนวนคำสั่งซื้อของ iPhone ยี่สิบเอ็ด ที่สามารถทำให้ต้นทุนรวมต่ำที่สุดค่ะโดยได้มีการสร้างแบบจำลองสถานการณ์นะคะของการขายของบริษัทเนี่ยโดยใช้ Monte Carlo Simulation ค่ะจำนวน หนึ่งพันสองร้อย วันได้ดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับต่อมานะครับทางร้านค้ามีการเก็บข้อมูลย้อนหลัง สามร้อย วันของยอดขาย iPhone ยี่สิบ ครับ เพื่อทำการคาดการณ์ยอดขายในอนาคตหรือว่า Sales Forecast ได้ดังตารางนี้เลยครับ โดยร้านค้านะครับมีโอกาสที่จะขายได้ หก เครื่องต่อวันจำนวน ยี่สิบห้า วัน ขายได้ เจ็ด เครื่องต่อวันจำนวน สามสิบสาม วัน ขายได้ แปด เครื่องต่อวันจำนวน ห้าสิบ วัน ขายได้ เก้า เครื่องต่อวันจำนวน หนึ่งร้อย วัน ขายได้ สิบ เครื่องต่อวันจำนวน เจ็ดสิบห้า วัน ขายได้ สิบเอ็ด เครื่องต่อวันจำนวน เก้า วัน และขายได้มากที่สุด สิบสอง เครื่องต่อวันจำนวน แปด วันครับ โดยตารางที่แสดงอยู่ตอนนี้นะครับผมก็จะทำให้เราทราบปริมาณความต้องการของลูกค้าเฉลี่ย อยู่ที่ เก้า เครื่องต่อวันครับ
โดยระบบบริหารสินค้าคงคลังของร้านค้านะครับผมจะมีการตรวจสอบระดับสินค้าทุกสิ้นวันครับผมและหากว่าระดับสินค้านะครับอยู่ต่ำกว่าหรือเท่ากับจุด reorder point นะครับจะทำการสั่งซื้อสินค้าภายในวันนั้นเลยครับและโดยในปัจจุบันนะครับบริษัทมีผู้ให้บริการขนส่งอยู่ที่สามรายครับผมโดยแต่ละรายจะมีต้นทุนการขนส่งดังนี้ครับผมผู้ขนส่ง A นะครับจะมีต้นทุนการขนส่งอยู่ที่ห้าสิบ บาทต่อเครื่องครับผู้ขนส่ง B นะครับมีต้นทุนการขนส่งที่สี่สิบห้า บาทต่อเครื่องและผู้ขนส่ง C ครับผมมีต้นทุนการขนส่งที่สี่สิบ บาทต่อเครื่องครับ โดยหากว่า lead time ในการจัดส่งเป็นของสินค้าเป็นหนึ่งวันนะครับผมสินค้าจะมาถึงร้านในวันในเช้าวันถัดไปสองวันครับผมสองวันหลังจากที่มีการสั่งซื้อครับผมและทางบริษัทนะครับผมมีต้นทุนการถือครองสินค้าที่หกสิบ บาทต่อเครื่องต่อวันครับมีต้นทุนการสูญเสียขายที่ สองพัน บาทต่อเครื่องและมีต้นทุนการสั่งซื้อที่สองร้อย บาทต่อคำสั่งซื้อครับผม
ครับ ต่อมานะครับ Reorder Point ของแต่ละ Lead Time ของผู้ให้บริการขนส่งทุกรายเนี่ย ถ้า Lead Time หนึ่งวันนะครับ จะมีจุดสั่งซื้อซ้ำอยู่ที่ เก้า เครื่องครับ แต่ถ้า Lead Time สองวันจะมี Reorder Point อยู่ที่ สิบแปด เครื่อง Lead Time สามวัน Reorder Point จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เครื่อง และ Lead Time สี่วันจะมี Reorder Point อยู่ที่ สามสิบหก เครื่องครับ แต่ Lead Time นะครับ มันจะมีความไม่แน่นอนครับผม เราเราจึงต้องหา Reorder Point เฉลี่ยครับ ออกมาเป็นผู้ขนส่ง A B C ครับ ซึ่งแต่ละผู้ขนส่งเนี่ยจะมี reorder point ที่ไม่เท่ากันครับ โดยผู้ขนส่ง A เนี่ยจะมี reorder reorder point อยู่ที่ สิบแปด เครื่อง ผู้ขนส่ง B มี reorder point อยู่ที่ สิบเก้า เครื่อง และผู้ขนส่ง C มี reorder point อยู่ที่ ยี่สิบสอง เครื่องครับ โดยทางร้านค้านะครับ ยังมีการกำหนดปริมาณคำสั่งซื้อต่อครั้ง หรือว่า lot size อยู่ที่ สามสิบหก เครื่องต่อครั้งครับ
โดยสรุปแล้วนะครับ หากบริษัทมีการดำเนินงานตามโครงการที่ทีมของพวกผมนะครับเสนอไปนะครับผม จะมีผลดังนี้ครับ ผู้ขนส่ง A นะครับผม จะมี average ending inventory อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดสี่ เครื่องต่อวันครับผมทำให้เกิดต้นทุนการถือครองอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ บาทต่อวัน มีต้นมี average lost sale ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เครื่องต่อวัน ทำให้เกิดต้นทุนการสูญเสียยอดขายที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสามสาม บาทต่อวันครับ มี average number of order placed อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง คำสั่งซื้อต่อวันครับ ทำให้เกิดต้นทุนต่อคำสั่งซื้ออยู่ที่ สี่สิบสอง บาทต่อวันครับ มี average demand อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสาม เครื่องต่อวัน ทำให้เกิดต้นทุนการขนส่งอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์ บาทต่อวันครับ ผู้ขนส่ง B นะครับผม มี average ending inventory อยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์สอง เครื่องต่อวัน ทำให้เกิดต้นทุนการถือครองอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เครื่องบาทต่อวันครับผม มี average lost sale อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เครื่องต่อวัน ทำให้เกิดต้นทุนการสูญเสียยอดขายอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสามสาม บาทต่อวันครับ มี average ending มี average number of order placed ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง คำสั่งซื้อต่อวัน ทำให้เกิดต้นทุนต่อการสั่งซื้ออยู่ที่ สี่สิบสองจุดหกเจ็ด บาทต่อวันครับผม มี average demand อยู่ที่ เจ็ดจุดหกห้า ต่อวัน เครื่องต่อวันครับ ทำให้เกิดต้นทุนในการขนส่งที่ สามร้อยสี่สิบสี่จุดสองห้า บาทต่อวันครับผม และผู้ขนส่ง C นะครับผม จะมี average ending inventory อยู่ที่ สิบสามจุดเก้าสอง เครื่องต่อวัน ทำให้เกิดต้นทุนการถือครองอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อวัน มี average lost sale ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง เครื่องต่อวัน ทำให้เกิดต้นทุนการสูญเสียยอดขาย สองพันสี่สิบหกจุดหกเจ็ด บาทต่อวันครับ มี average number of order placed ศูนย์จุดสองสอง คำสั่งซื้อต่อวันครับ ทำให้เกิดต้นทุนต่อการสั่งซื้ออยู่ที่ สี่สิบสาม บาทต่อวันครับผม และสุดท้ายนะครับ average demand อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง เครื่องต่อวัน ทำให้เกิดต้นทุนในการขนส่งอยู่ที่ สามร้อยแปดจุดสี่ศูนย์ บาทต่อวันครับผม
ต่อมานะคะเป็นการสรุปผลการจำลองสถานการณ์ การบริหารจัดการต้นทุนของผู้ให้บริการขนส่งทั้งสามรายเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างกันในแต่ละด้านนะคะ หากจะนำมาวิเคราะห์เพื่อหาทางเลือกที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะไม่พิจารณาเพียงแค่ต้นทุนใดต้นทุนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเน้นไปที่ต้นทุนรวมของร้านค้าเป็นหลักค่ะ ซึ่งต้นทุนรวมของผู้ขนส่ง A นะคะอยู่ที่ สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม บาทต่อวัน ต้นทุนรวมของผู้ขนส่ง B เนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบหกจุดสี่ศูนย์ บาทต่อวัน แล้วก็ ต้นทุนรวมของผู้ขนส่ง C อยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบสามจุดสามเจ็ด บาทต่อวันค่ะ ทางทางร้านค้านะคะตัดสินใจที่จะเลือกผู้ขนส่ง C ค่ะซึ่งมีต้นทุนรวมต่ำสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบสามจุดสามเจ็ด บาทต่อวัน แม้ว่าต้นทุนค่าขนส่งต้นทุนการสั่งซื้อแล้วก็ต้นทุนการเก็บรักษาของผู้ขนส่ง C เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความโดดเด่นหรือมีการบริหารต้นทุนที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับผู้ขนส่งรายอื่นนะคะแต่ร้านค้าก็ยังตัดสินใจเลือกผู้ขนส่ง C ค่ะเนื่องจากว่าสามารถลดต้นทุนการสูญเสียลูกค้าให้กับร้านค้าได้เป็นอย่างดีค่ะโดย โดยทางร้านค้าจะให้ความสำคัญกับต้นทุนจากการสูญเสียลูกค้าหรือว่า cost of lost sale มากที่สุดค่ะ เพราะว่ามีมูลค่าความเสียหายต่อหน่วยเนี่ยสูงที่สุด หากเกิดขึ้นก็จะส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อบริษัท ทั้งนี้ร้านค้าก็ควรจะรักษาความสัมพันธ์ในระยะยาวกับผู้ขนส่ง C ค่ะ เนื่องจากว่าผู้ขนส่งรายนี้เนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของร้านค้าได้ ร้านค้าจึงสามารถบริหารระยะเวลาในการรอคอยสินค้าหรือว่า lead time ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดต้นทุนรวมต่ำที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากที่น้องนำเสนอมาถือว่าเข้าใจง่ายมากแต่พี่มีคำถามนิดนึงคือน้องบอกว่าโฟกัส cost of lost sale แล้วทำไมตอนเลือกผู้ขนส่งถึงมาโฟกัสต้นทุนรวมเป็นหลักคะ
ค่ะก็ถึงแม้ว่า cost of lost sale ใช่ไหมคะจะเป็นต้นทุนที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อบริษัทแต่ว่าจริงๆแล้วในระยะยาวอะเราก็ควรต้องให้ความสำคัญกับต้นทุนรวมอยู่ดีค่ะ
แล้วทำไม lot size ถึงเท่ากับสามสิบหกเครื่องคะ
อ่าก็ <coughs> ทางขนส่งทั้งสามรายครับผมมันมี lead time มากสุดอยู่ที่ประมาณสี่วันนะครับ โดยหลังจากที่เรานำข้อมูลในอดีตนะครับมาพยากรณ์พบว่าความต้องการของลูกค้านะครับ มีความมีปริมาณความต้องการเฉลี่ยอยู่ประมาณเก้าเครื่องต่อวันครับ เราจึงนำความต้องการเฉลี่ยของลูกค้าต่อวันครับมาคูณกับ lead time ที่มากที่สุดครับผม เราจะได้เป็น lot size สามสิบหก เครื่องต่อวันครับซึ่งมันจะสามารถช่วยลดความเสี่ยงที่ เรามีสินค้าไม่พอเพื่อจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ครับ
แล้วในการหา reorder point น้องใช้วิธีอะไรในการหา reorder point เหรอคะ
สำหรับวิธีการหา reorder point นะครับ พวกเราเนี่ยจะใช้ demand จากข้อมูลย้อนหลังเฉลี่ยอยู่ที่ เก้า เครื่องต่อวันครับนำไปคูณกับ lead time หนึ่ง วัน lead time สอง วัน lead time สาม วัน และ lead time สี่ วันครับ เมื่อได้ค่าที่คูณกับ lead time ต่างๆ แล้วครับ เราจะนำ วิธีการของการหาค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก โดยการนำค่าที่ได้ครับไปคูณกับค่าความน่าจะเป็นของระยะเวลาในการรอคอยสินค้าของ แต่ละผู้ให้บริการครับ เราก็จะได้จุดสั่งซื้อซ้ำของผู้ขนส่ง A ผู้ขนส่ง B และผู้ขนส่ง C ครับ
อ่า แล้วตอนทำโปรเจกต์นี้มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ค่ะจริงๆตอนแรกเลยก็มีเพราะว่ามันมีการพยากรณ์ได้ยากเพราะว่าเราไม่ทราบตัวเลขของ lead time ที่แน่นอนเลยทำให้เราอะไม่สามารถใช้ lead time ในการเอามาคำนวณหา lot size แล้วก็ reorder point ได้โดยตรงค่ะก็เลยใช้ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักในการมาคิดแทน แต่ว่าเราก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะเพราะว่าเราแบบพวกเราสามคนสามัคคีกันแล้วก็การมีหัวใจที่แข็งแกร่งก็จะนำพาเราไปถึงเส้นชัยค่ะ
สำหรับวันนี้พี่ขอบคุณน้องๆทั้งสามคนมากนะคะที่ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา น้องๆเก่งมากค่ะแล้วก็ขอบคุณที่น้องๆมาเป็นส่วนหนึ่งที่ในการสร้างแผนการปรับปรุงการพัฒนาของบริษัทพี่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะขอให้ น้องๆจบไปเป็นประชากรที่มีคุณภาพของประเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ